ในโลกของวงการลูกหนังนั้น มีนักเตะหลายคนที่สร้างชื่อขึ้นมาและก้าวเข้าสู่วงการด้วยหลากหลายแรงจูงใจ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่แสนจะอบอุ่นและลึกซึ้ง นั่นคือการที่มีพี่ชายอยู่ในวงการและเลือกที่จะเดินตามรอยเท้า หลายคนเริ่มจากการดูพี่ชายของเขาลงเล่นในสนาม หรือแม้แต่กับบางคนที่เล่นเคียงข้างกันในช่วงวัยเด็ก และเข้าสู่วงการในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังอัดคลิปนี้อยู่ ก็ได้มีข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจเกี่ยวกับสองพี่น้อง นั่นก็คือการจากไปของดิโอโก โชตา ตัวรุกหงแดงลิเวอร์พูล และน้องชายของเขาอย่างอังเดร ซิลวาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอล ซึ่งเราขอไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงแต่ขอแสดงความเสียใจและขอให้ทั้งคู่ไปสู่ภพภูมิที่ดี และในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์และพูดถึง 5 นักเตะที่เดินตามรอยเท้าพี่ชายสู่วงการลูกหนังให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ คนแรก โจบ เบลลิงแฮม กองกลางแดนผู้ดีของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเราต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าสโมสรนี้ได้ปั้นดาวรุ่งให้กลายเป็นดาวเด่นของวงการฟุตบอลมาแล้วหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ อุสมาน เดมเบเล่ เออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์ และคนที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือพี่ชายของโจบอย่างจูด เบลลิงแฮม ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ค้าแข้งอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด จากรายชื่อที่กล่าวมาล้วนแล้วแต่ได้ดีหลังจากย้ายออก จึงไม่แปลกเลยที่โจบจะตัดสินใจเข้าร่วมกับทางเสือเหลือง สองพี่น้องคู่นี้เล่นฟุตบอลด้วยกันตั้งแต่ยังเด็ก แถมยังเข้าร่วมอะคาเดมี่ที่เดียวกันอย่างเบอร์มิงแฮมอีกด้วย และเป็นทางจูดที่ถูกดันขึ้นชุดใหญ่ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในเยอรมัน เช่นเดียวกับทางโจบที่เดินตามรอยเดียวกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในอังกฤษนานกว่าพี่ชายเสียเล็กน้อย และเขาก็อาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ตามรอยพี่ชายได้ด้วยเช่นกัน คนที่ 2 นิโก้ วิลเลียมส์ เรื่องราวของนิโก้ วิลเลียมส์และพี่ชายของเขาอย่างอินากี้ วิลเลียมส์ดูเหมือนจะทรหดตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก เพราะครอบครัวของทั้งคู่นั้นที่เดิมทีอาศัยอยู่ในประเทศกานาได้ตัดสินใจเดินทางอพยพจากบ้านเกิดข้ามมายังประเทศสเปน ก่อนที่จะให้กำเนิดคนพี่อย่างอินากี้และตามมาด้วยคนน้องอย่างนิโก้ ทั้งคู่เติบโตในเมืองที่มีความรักต่อฟุตบอลเต็มเปี่ยมอย่างบิลเบาและพวกเขาก็มีความรักต่อฟุตบอลเช่นเดียวกัน อินากี้ วิลเลียมส์ย้ายเข้าร่วมกับชุดเยาวชนของแอตเลติกบิลเบาตั้งแต่ยังเด็กก่อนที่คนน้องอย่างนิโก้จะตามรอยพี่ชายโดยการย้ายมาเข้าร่วมด้วยเช่นกัน จนถึงปัจจุบันแล้วสองพี่น้องวิลเลียมส์ก็ได้สร้างชื่อเสียงในชุดใหญ่ของแอตเลติกบิลเบาให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแฟนบอลสเปน ซึ่งดูเหมือนว่าคนน้องอย่างนิโก้สก็มีแนวโน้มที่จะหาความท้าทายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และจบเรื่องราวของเขากับพี่ชายในสีเสื้อของแอตเลติกบิลเบาอย่างสวยงาม คนที่ 3 อีธาน เอ็มบัปเป้ แม้ชื่ออย่างเอ็มบัปเป้จะทำให้แฟนบอลทั่วโลกนึกถึงพี่ชายอย่างคีเลียนที่คว้าแชมป์โลกกับฝรั่งเศสและกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของยุค แต่ความจริงแล้วยังมีอีกหนึ่งเอ็มบัปเป้ที่กำลังเดินตามรอยอยู่เงียบๆ นั่นก็คืออีธาน เอ็มบัปเป้ น้องชายแท้ๆที่เติบโตมาในครอบครัวนักกีฬาเช่นเดียวกัน ทั้งสองพี่น้องเริ่มเล่นฟุตบอลพร้อมกันตั้งแต่ยังเด็ก โดยมีทั้งพ่อและแม่คอยสนับสนุนเส้นทางนี้อย่างเต็มที่ คีเลียนโด่งดังกับ RS โมนาโกก่อนย้ายสู่ PSG ส่วนอีธานเลือกอยู่กับ PSG ตั้งแต่ระดับชุดเยาวชน จนล่าสุดได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสโมสรในลีกเดียวกันอย่างลิว และถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควรจากอาการบาดเจ็บ แต่เชื่อว่าอีธาน เอ็มบัปเป้ในวัยเพียง 18 ปีจะหาเส้นทางของตัวเองเจอได้อย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว คนที่ 4 ยาย่า ตูเร่ ก่อนที่ยาย่า ตูเร่จะกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งและครบเครื่องที่สุดของยุคพรีเมียร์ลีก หลายคนรู้จักเขาในฐานะของน้องชายโคโลตูเร่ กองหลังที่แจ้งเกิดกับอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายภายใต้การคุมทีมของอาร์แซงเวนเกอร์ ทั้งสองเติบโตมาจากประเทศไอวอรี่โคสต์เริ่มต้นชีวิตนักเตะในแบบที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความฝัน โคโลเดินหน้าไปยุโรปก่อน และเมื่อยาย่าได้โอกาส เขาก็เลือกเดินตามรอยพี่ชาย โดยเริ่มสร้างชื่อกับทีมอย่างเมตาลูกโดเนส โอลิมปิกอส และโมนาโก ก่อนจะถูกทางบาร์เซโลนาเซ็นสัญญาและกลายเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังจากนั้นยายาตูเร่ก็มาสร้างตำนานของตัวเองในอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมพาสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ ทำให้ชื่อของทั้งสองพี่น้องตูเร่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไอวอรี่โคสต์และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในแอฟริกานับไม่ถ้วน คนสุดท้าย ฟาบิโอ ดาซิลวา สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคทองของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คงไม่มีใครลืมสองพี่น้องฝาแฝดจากบราซิล ที่วิ่งพล่านอยู่ทั้งสองฝั่งสนามอย่างราฟาเอลและฟาบิโอ ดาซิลวา สองแบ็กจอมบุกที่เล่นกันได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่มีความกระหายและความดุดันที่ไม่แพ้กัน แม้จะเป็นฝาแฝดแต่เส้นทางของทั้งคู่กลับไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียว ราฟาเอลมักได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่า และมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับทีมชุดใหญ่ แต่สำหรับฟาบิโอแล้วแม้จะได้รับการจับตามองไม่แพ้กันในช่วงแรก แต่ทว่าชีวิตนักเตะของเขากลับเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บและการแข่งขันที่สูง ทำให้โอกาสในทีมชุดใหญ่ค่อนข้างจำกัด ซึ่งหลังจากนั้นฟาบิโอก็ถูกปล่อยยืมไปคาร์ดิฟและเลือกเดินเส้นทางที่ต่างจากพี่ชาย ทั้งการย้ายไปมิดเดิลสโบร นองส์ และโอลิมปิกอส ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะอยู่ภายใต้แสงของฝาแฝดที่โดดเด่นกว่า แต่ทางฟาบิโอก็สามารถยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจในเส้นทางการค้าแข้งของตัวเองได้ และนี่คือ 5 นักเตะที่เดินตามรอยเท้าพี่ชายสู่วงการลูกหนัง หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ